สวัสดีท่านผู้ชม Channel Thai Train SRT ทุกทุกท่านด้วยครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งขบวนรถที่กำลังนำขบวนเข้าสู่สถานีในขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดสอง สุไหงโกลกกรุงเทพครับ
ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานี
วันนี้พ่วงบชทมาคันเดียวนะครับ
ขอให้ท่านลงจากขบวนรถสวัสดีสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำมาไว้ในรถเครื่องด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพท่านผู้โดยสารที่ตัวโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านที่จะหลักที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพท่านผู้โดยสารที่ตัวโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านที่จะหลักที่นั่งภายในขบวนรถได้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Attention please. This is Surat Thani Station, this is Surat Thani Station. The train on platform number one, the rapid train number one seven two from Suai Kolok to Bangkok. Passenger remind you can please ready at platform number one. Thank you.
สถานีมีเปิดหน้าต่างด้านบนด้วยนะครับ คาดว่า เครื่องปรับอากาศเนี่ยชำรุดนะครับ มีการเปิดพัดลมอีกด้วยครับ นี่แหละครับ ซึ่งก็เป็นรถนอนแดฮูรุ่นเก่านะครับ บนทปหนึ่งศูนย์แปดสอง สินค้าก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดสอง ทำขบวนโดยฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์ห้า ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้กำหนดเวลาปล่อยขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดสอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพ ที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ
ขณะนี้ก็ปล่อยขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดสอง ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วจะส่งผู้โดยสารที่สถานีไชยา ท่าชนะ ละแมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง และหวังอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีก ขอท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่จะนำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสี่ รับส่งโดยสารจากสถานีตรังปลายทางสถานีกรุงเทพ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอใช้การโดยสารได้ที่ชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
ขณะนี้ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสอง
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ
ขบวนรถที่จะนำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาที่หนึ่ง
วันนี้ช้าเล็กน้อยแค่สิบแปดนาทีนะครับ
เป็นขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสี่ รับส่งโดยสารจากสถานีตรังปลายทางสถานีกรุงเทพ
ท่านผู้ชมเห็นรถจักรอัลสตอม หมายเลข สี่หนึ่งสามศูนย์ด้านหน้าอยู่นะครับ
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอใช้การโดยสารได้ที่ชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
ซึ่งจะทำภารกิจอะไรนั้นเดี๋ยวเราไป รับชมกันครับว่า มาจอดตรงนี้ทำไมนะครับ
สวัสดีท่านที่ และท่านที่ในเรียนการหมายเลขหกโปรดจำที่ปลายช่อง
ซึ่งขณะนี้ขบวนรถด่วนที่แปดสิบสี่ กำลังจะนำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาที่หนึ่งครับ
ทาง
สำหรับขบวนรถที่เข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสี่ ตรังกรุงเทพ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ได้รถจักรอะไรนะครับ แปลกๆนะครับวันนี้ ทำขบวนโดยคุณปู่นะครับ สี่ศูนย์สี่เจ็ด ทำรถด่วนครับ สุดยอดครับ นานๆทีจะได้เห็นนะครับว่า มีรถจักร GEK ทำขบวนรถด่วนนะครับ
สถานีสุราษฎร์ธานี สถานีสุราษฎร์ธานี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานี ก่อนท่านลงจากขบวนรถอย่าลืมสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่ง
วางสักเปียนะ อย่าแคบแรงกัน
เป็นรถด่วนที่แปดสิบ
<laughs>
รับส่งโดยสารจากสถานีตรังปลายทาง
นี่นะฮะ วันนี้ขบวน แปดสี่ ได้รถจักร GEK ทำขบวนเลยนะครับ
สัมภาระของท่าน
เป็นเรื่องแปลกมากนะครับ ที่จะเห็นรถ รุ่นนี้ทำขบวนรถด่วน
ผู้โดยสารโปรดทราบ
และรถ
รถจอดเทียบใน
โดยสารทางไกลนะครับ
เป็นรถด่วนที่แปดสี่รับส่งโดยสารจากสถานีตรังปลายทางสถานีกรุงเทพผู้โดยสารที่ตัวโดยสารจากขบวนรถ ควรนำสิ่งของและสัมภาระของท่านที่สถานีนั่งสถานีรถได้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ สถานีการ สุราษฎร์ธานี Station สุราษฎร์ธานี Station The train on platform number one is train number eighty-four from Trang to Bangkok. Passenger by this train platform number one. Thank you.
ขณะนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการ สับเปลี่ยนเป็นหัวรถจักรนะครับ จากรถจักร GEK สี่ศูนย์สี่เจ็ด เป็น Alstom สี่หนึ่งสามศูนย์ครับ แยกขบวนออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะนี้ก็ได้ทำการแยกขบวนจาก รถจักรและขบวนนะครับ GEK สี่ศูนย์สี่เจ็ด ก็ทำการเดินตัวออกไปแล้วครับ และหลังจากนั้นก็จะสับเปลี่ยน ให้ใช้ Alstom สี่หนึ่งสามศูนย์ ทางขบวนแทนครับ ไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคิว สี่หนึ่งสามศูนย์ ฉายโรงต่อนะครับ เคลื่อนตัวไปแล้วนะครับ กลับประแจเป็นท่าทางหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะถอยกลับมา ไฟด้านหลังก็จะเป็นไฟของ GEK สี่ศูนย์สี่เจ็ด ที่เพิ่งจะแลกกับดีเซล สี่หนึ่งสามศูนย์ หลังจากทำขบวน แปดสี่ นะ ทำการเดินตัวเปล่าเข้าสู่ย่านสถานีสุราษฎร์ธานีครับ ดีเซล สี่หนึ่งสามศูนย์ เดินตัวเปล่า กลับมาถอย ต่อพ่วงขบวน แปดสี่ ต่อไปนะครับ ขณะนี้ได้ทำการต่อพ่วงขบวนรถ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และหลังจากออกสุราษฎร์ธานีไปแล้วก็จะใช้ดีเซล สี่หนึ่งสามศูนย์ ทำขบวนต่อไปจนถึงปลายทางนะครับ ดูริ้วขบวนกันสักหน่อยดูนะครับ วันนี้ก็ได้บนอปหนึ่งศูนย์ศูนย์หก สีสันสวยงามเลยนะครับ รถสีใหม่มาก เดี๋ยวเราไปเดินดูด้านหน้ารถจักรอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็รอถ่ายขบวนรถออกจากสถานีสุราษฎร์ธานี ทำการเปลี่ยนหัวรถจักรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็จะออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีต่อไปครับ
วันนี้มอบจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วจะส่งผู้โดยสารที่สถานีไชยา ชุมพร บางสะพานใหญ่เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ต้องขออภัยผู้โดยสารทุกท่านด้วยความล่าช้าของขบวนรถในโอกาสนี้ด้วยค่ะ และขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ
ขณะนี้ขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสี่ ตรังกรุงเทพ ทำขบวนโดยรถจักรอัลสตอม สี่หนึ่งสามศูนย์ เตรียมพร้อมที่จะออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วครับ หลังจาก หลังจากที่ทำการเปลี่ยนรถจักรดีเซลจาก GEK สี่ศูนย์สี่เจ็ด เป็นดีเซล สี่หนึ่งสามศูนย์ ที่สถานีสุราษฎร์ธานีครับ มีรถเสริมคันที่เก้าทับหนึ่งด้วยนะครับ